สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เคล็ดลับวิธีสร้างความสุข สนุกกับการคิดดี ทุกท่านครับ ความคิดเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างชีวิตสร้างธุรกิจสร้างอนาคต คนที่ชาญฉลาดในการสนุกกับการคิดดีนั้นเขามีวิธีคิดให้สนุก เขามีวิธีการดังต่อไปนี้ครับ นั่นก็คือ ทุกครั้งที่เห็นสิ่งใดให้คิดบวก เมื่อพบสิ่งใดให้คิดว่านี่คือช่องทางให้ได้ไปต่อ มีหลักการยอดเยี่ยม เยือกเย็น ยืดหยุ่น ยกย่อง อยู่ในทุกความคิด ยอดเยี่ยมหมายถึงวิธีคิด เยือกเย็นคือจิตที่นิ่งสงบ ยืดหยุ่นคือการให้โอกาส ยกย่องคือการเจรจากับผู้คน ต่อมาคือมีรอยยิ้มจากข้างในของจิตใจออกสู่ภายนอกเสมอ ฝืนยิ้มคนมองออก สแยะยิ้มยิ่งไม่เหมาะสม แต่ถ้ายิ้มจากข้างในจากจิตใจของเรา นั่นคือความงดงามของการแสดงออกครับ ต่อมาคือมีอารมณ์ขัน คนที่มีอารมณ์ขันนั้นจะมีเสน่ห์มากๆ แต่ต้องไม่เกินเลย บางครั้งอารมณ์ขันมากเกินไป ความน่าเชื่อถือก็จะเลือนหายและลดลง ต่อมาครับ วิธีการสนุกกับการคิดดีนั่นคือ ไม่จ้องจับผิด คิดแต่จะจ้องจับถูก น่า น่าเครียดนะฮะ ไม่น่าอยู่ใกล้ ถ้าเราเจอใครต่อใครจ้องแต่จะจับผิด สื่อสารขึ้นมาก็เป็นถ้อยคำแต่พลังลบ มองอะไรก็เป็นปัญหา เป็นประเด็น คนเหล่านี้ไม่มีเสน่ห์ ไม่น่าอยู่ใกล้ ไปด้วยค่อนข้างจะอึดอัดใจ ไม่นานนักก็แยกย้าย แล้วก็บอกลา ต่อมาครับ ฝึกให้สมองชาญฉลาด ด้วยการมองเห็นแต่โอกาสอยู่ตลอด การที่เราฝึกสมองของเราเป็นการสั่งจากจิตใจของเราขึ้นไปสู่สมอง เห็นอะไรนั่นคือโอกาส เห็นอะไรนั่นคือโอกาสนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ หากเราประสงค์ต้องการสนุกกับการคิดดี มีวิธีที่ชัดเจนนั่นคือควบคุมจิตใจครับ มนุษย์ที่ควบคุมจิตใจได้ ฝึกจิตได้ ดูแลอารมณ์ตัวเองได้ รู้เท่าทันวิธีคิดของเรา ชีวิตมีแต่ความสุขแน่นอน และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ